มารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจ
จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่ราบลุ่ม และมีแม่น้ำสำคัญหลายสาย เป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชาวสุพรรณบุรี ได้แก่แม่น้ำท่าจีน มีเขื่อนและระบบชลประทานครอบคลุมพื้นที่เกษตร พื้นที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันมีเกษตรกรเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกว่า 2,000 ราย พื้นที่เลี้ยงประมาณ 15,000 ไร่ ผลผลิต 3,000 ถึง 5,000 ตันต่อปี ในพื้นที่อำเภอบางปลาม้า อำเภอเมืองสุพรรณบุรี และอำเภอสองพี่น้อง
กุ้งก้ามกรามนะครับของสุพรรณบุรีก็ถือว่าเป็นสินค้าเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งของสุพรรณบุรีเลย มีการเลี้ยงมานานกว่า 30 ปีนะครับ ผู้เลี้ยงก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยง เพราะฉะนั้นกุ้งของเราก็ถือว่าเป็นกุ้งที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐาน แล้วก็มีชื่อเสียง มีความอร่อยนะครับ เป็นที่นิยมชื่นชอบนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางจังหวัดเองได้เห็นถึงความสำคัญนะครับในการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแปลงใหญ่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกัน เชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งรำ
จากการคัดเลือกเกษตรกรโดยประมงอำเภอบางปลาม้า เพื่อเข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ พบว่าพื้นที่หมู่ 6 บ้านสะพานพัฒนา ตำบลองครักษ์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี มีความเหมาะสม เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรเลี้ยงกุ้งจำนวนมากที่สุดในอำเภอบางปลาม้า มีการเลี้ยงกุ้งต่อเนื่องยาวนานกว่า 30 ปี และเป็นหมู่บ้านที่มีสัดส่วนของเกษตรกรรุ่นใหม่เพิ่มจำนวนสูงขึ้น ให้ความสนใจ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสู่เกษตรแบบแปลงใหญ่
สวัสดีครับ ผมนายบุญช่วยเที่ยงใจดี ประธานกลุ่มแปลงใหญ่กุ้งก้ามกรามอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนที่เราจะมารวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่ เกษตรกรต่างคนต่างเลี้ยง การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้มีวงจำกัดผลผลิตกุ้งตามมาตรฐาน พวกเราจึงมารวมกลุ่มเพื่ออยากปลดหนี้หาที่ตลาดขาย เพื่อจะได้ไปให้ขายได้ราคาเป็นธรรม พวกเรารวมกลุ่มกันมีเกษตรกรทั้งหมด 38 ราย บนเนื้อที่ควบคุม 460 ไร่ครับ ขอบคุณครับ
การขับเคลื่อนกิจกรรมในโครงการโดยผู้รับผิดชอบโครงการประมงอำเภอบางปลาม้าและโดยตำแหน่งผู้จัดการแปลงได้มีการวางแผนงานกิจกรรมงบประมาณครอบคลุมการดำเนินงาน 3 ปี มีการประเมินผลการทำงานและแก้ปัญหาร่วมกันกับเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งโดยเน้นการมีส่วนร่วมของเกษตรกรตั้งแต่ร่วมคิดวิเคราะห์วางแผนงานและแก้ปัญหาโดยการดำเนินงานตามหลัก PDCA Plan Do Check Action อย่างเป็นระบบ สามารถดำเนินการฝ่าวิกฤตทั้งโรคระบาด ภัยแล้ง และการแข่งขันในตลาดด้านราคา สามารถช่วยให้เกษตรกรเกิดการเรียนรู้ ปรับตัว และแก้ปัญหาด้วยกัน ด้วยการขับเคลื่อนของสำนักงานประมงจังหวัดสุพรรณบุรี กรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งภาคีเครือข่าย
ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งราม
ตอนนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรหรือสินค้าสายน้ำต่างๆเราใช้นโยบายตลาดนำการผลิตครับเนื่องจากกุ้งก้ามกรามปัจจุบันเนี้ย ในจังหวัดสุพรรณบุรีมีการเลี้ยงอยู่ประมาณ 2,000 กว่ารายผลผลิตเนี่ยก็ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ตันต่อปีดังนั้นการส่งเสริมเนี่ยทางสำนักงานประมงจังหวัดสุพรรณบุรีก็พยายามจะส่งเสริมแบบครบวงจรนะเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเรื่องของฟาร์มเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกรามซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีอยู่ประมาณ70 ฟาร์มนะครับก็ส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีอำเภอบางปะมาบางส่วนเพราะฉะนั้นการเรื่องของฟาร์มเพาะเนี่ยทางสำนักงานประมงจังหวัดสุพรรณบุรีก็พยายามที่จะนำเทคนิคในเรื่องของการผลิตลูกกุ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ตอนนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีเราได้ขอรับสนับสนุนกุ้งสายพันธุ์ดีซึ่งทางกรมประมงปรับปรุงสายพันธุ์เป็นกุ้งสายพันธุ์มาโค1ครับซึ่งจะจัดสรรให้กับเกษตรกรประมาณ 7-8 รายในปี 2564 นี้และขณะเดียวกันเนี่ยทางสำนักงานประมงจังหวัดก็ได้รับงบต่างๆไม่ว่าจะเป็นงบเงินกู้งบจากจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมาให้อาจารย์ที่มีเทคโนโลยีเรื่องของการผลิตกุ้งเพศผู้ล้วนเนี่ยมาสอนซึ่งตอนนี้เกษตรกรในอำเภอสองพี่น้องเนี่ยก็ได้รวมกลุ่มกันเนี่ยได้รับความรู้จากการอบรมเนี่ยจะมาผลิตกุ้งเพศผู้ล้วนซึ่งเป็น ที่ต้องการของตลาดเพราะฉะนั้นเรื่องของเทคนิคเรื่องของการผลิตกุ้งเราก็จะได้ทั้งสายพันธุ์ที่ดีและมีเทคนิคที่เป็นตัวผู้ล้วนเพราะว่าฟาร์มเลี้ยงกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความต้องการคือกุ้งตัวผู้ล้วนนะครับ อันที่สองครับอันที่สองคือเรื่องของการมาตรฐานฟาร์มไม่ว่าจะมาตรฐานเรื่องของฟาร์มเพาะมาตรฐานของฟาร์มเลี้ยงเนี่ยทางจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะให้ความสำคัญก็คือจะพยายามให้เกษตรกรเนี่ยที่เพาะเลี้ยงกุ้งกรามเนี่ยได้มาตรฐาน GAP ปีนี้ฟาร์มเพาะเราจะให้ได้ 100% ส่วนฟาร์มเลี้ยงเราก็จะเพิ่มอัตราส่วนให้ได้เปอร์เซ็นต์ของได้ GP มากที่สุด ส่วนเรื่องที่ 3 ที่เราพัฒนาคือเรื่องของการแปรรูป เนื่องจากกุ้งก้ามกรามเนี่ยมีเวลาจับกุ้งก้ามกรามก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นกุ้งที่มีขนาดเล็ก ซึ่งตลาดไม่ได้ต้องการหรือมีมูลค่าไม่เยอะเนี่ยเราก็จะทำให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยมาแปรรูปก็ได้เชิญจากวิทยากรจากสถาบันการศึกษาต่างๆ มาให้ความสำคัญเรื่องมาสอนวิธีการแปรรูป ตอนนี้เราเน้นไปที่กลุ่มแปลงใหญ่กุ้งก้ามกรามที่บ้านสะพานพัฒนาที่อำเภอบางปะมานะเป็นกลุ่มที่ทำเรื่องของแปรรูปกุ้งก้ามกรามนะส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของการตลาดนะการตลาดนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก่อนที่โควิดจะระบาดในปี 63 เนี่ยทางเกษตรกรส่วนใหญ่จะขายกุ้งก้ามกรามให้กับพ่อค้าคนกลาง พอมาโควิดเนี่ย ตลาดปิดแพไม่สามารถจะรับซื้อได้ก็ทำให้เกษตรกรมีปัญหาเรื่องของการตลาด เพราะนั้น เราก็จะมา จะสอนเกษตรกรให้เรียนรู้เรื่องของการตลาด ตอนนี้เรื่องของในยุคของ New Normal เนี่ยเกษตรกรก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการตลาด ไม่ว่าจะเป็นการขายแบบ Pre-order การขายแบบต่างๆขายออนไลน์ต่างๆ ทางสำนักงานประมงจังหวัดก็จะให้ความสำคัญเรื่องของการตลาดก็ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำครับ
มารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่
ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. การปรับตัวของเกษตรกร มีความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงที่รับเทคโนโลยี และปรับตัวในการทำการตลาด 2. การลดต้นทุนการผลิต กลุ่มสามารถลดแรงงาน ลดต้นทุนในการเตรียมบ่อ ลดปัญหาน้ำเน่าเสีย ด้วยการใช้จุลินทรีย์โปรไบโอติกของกรมประมง ในการจัดการของเสียและผสมอาหารเลี้ยงกุ้ง 3. นวัตกรรมการแปรรูป จัดอบรมเชิงปฏิบัติการแปรรูปอาหาร บรรจุภัณฑ์ 4. นวัตกรรมพลังงานทางเลือก เครื่องสูบน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์ กลุ่มได้รับการสนับสนุนและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ 5. การเชื่อมต่อห่วงโซ่อุปทานการผลิตกุ้งก้ามกรามครบวงจร จากยุทธศาสตร์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่จะพัฒนาระบบการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแบบครบวงจร ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เกิดการเชื่อมต่อสายโซ่อุปทาน ระหว่างเกษตรกรกลุ่มเลี้ยงกุ้งบ้านสะพานพัฒนา และกลุ่มเพาะลูกกุ้งอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี 6. การตระหนักในความสำคัญของทรัพยากร และเห็นคุณค่าของการใช้น้ำ จากสถานการณ์ภัยแล้งปี 2563 ทำให้เกิดการประชุมเพื่อแก้ปัญหาด้านภัยแล้งน้ำน้อยร่วมกัน มีการจัดลำดับการสูบน้ำ วางแผนการเลี้ยงร่วมกัน ลดอัตราการปล่อยให้บางลง 7. การเปลี่ยนแปลงห่วงโซ่อุปทาน มีกลุ่มสมาชิกเป็นผู้รวบรวมผลผลิตกุ้งออกไปจำหน่าย เพิ่มขึ้น70%ทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบ 1.5 ถึง 2 ล้านบาทต่อเดือน เพื่อการจ้างงานในหมู่บ้าน ลดการเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าเมือง นี่คือต้นแบบของการทำเกษตรแปลงใหญ่ โดยกรมประมงได้ร่วมกันขับเคลื่อนกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกราม จนทำให้เกิดการรวมกลุ่มการบริหารจัดการ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ส่งผลให้กุ้งก้ามกรามของจังหวัดสุพรรณบุรี มีมูลค่าเพิ่มขึ้น และกลายเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานของจังหวัด และเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศค่ะ
เชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้ง
ก็ขออยากจะฝากเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่สนใจในการบริโภคกุ้งนะครับ ได้ลองชิมกุ้งก้ามกรามของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่มีความตั้งใจเกษตรกรมีความตั้งใจในการที่จะ ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานถูกสุขอนามัยนะครับ ขอฝากกุ้งก้ามกรามของจังหวัดสุพรรณบุรีไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ